นี่นะคะ เราก็ตักราดมาละ ก็เป็นน้ำยากะทินะคะ น้ำยากะทิ มีน้ำยาป่าแต่ว่าไม่ได้เอามา ไม่ค่อยชอบน้ำยาป่า นะคะ วันนี้เราก็มีน้ำยาไก่นะคะ อืม ตอนไก่ เลือดไก่นะคะ นี่เนาะ กึ๋น มีทุกอย่างเลย อันนี้ก็เดี๋ยวนะ นี่นะคะ กึ๋นไก่ แล้วก็ตอนไก่ นี่เนาะ กึ๋น มีเนื้อไก่ แล้วก็ ขนมจีนหนึ่งกิโลนะคะ อันนี้ขนมจีนโรยสดเลยนะคะ
มันเก๊มันเก๊หนี
ขนมจีน เงี้ยว นี่นะคะ ผักแม่มันร้องงิงงิงงิง นี่นะคะ ก็เป็นผัก เนี่ย ว่าแล้ว แล้วก็ มีผัก นะคะ มา เขาโรยสดทุกวันสดๆเลยนะคะ สดใหม่ทุกวันนะคะ ขนมจีนที่นี่เนาะ มี อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ นี่นะ เราจะขอชิมไปก่อนสอง นะ นี่นะคะ มานั่งกิน หยุดเชื้อช่วยชาติอยู่บ้านนะคะ ช่วยหมอ ไม่ออกไปไหน ไม่ต้องเที่ยว <laughs> นี่นะคะ
ไม่ไม่ออกไปไหน
ออกไปซื้อของกินแล้วก็รีบกลับบ้านนะคะ อย่าไปแฉเชือน อย่าไปเชี่ยแฉ อืม นี่นะคะผัก เราต้องใส่เออเขาเรียกอะไรอะ โหระพา เราจะหอมมาก แต่ว่าไม่มีใบเอสาระแหน่นะคะ อาจจะแพงก็ได้ช่วงนี้ ขนาดผักชียังกิโลละร้อยนะคะ ตอนนี้ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ แล้วก็มีถั่วด้วยนะคะ ใส่ถั่วไปด้วย จะได้อร่อย นี่นะคะ